หลังจากที่เหนื่อยกับกิจกรรมสุดมันของที่นี่แล้ว ก็ต้องมาพักเหนื่อยกับอาหารจานอร่อยกันต่อเลย
มีเหตุผล บรรยากาศดีๆ ลมเย็นๆ ริมน้ำแบบนี้ อื้อหือท้องร้องแล้วล่ะ เริ่มที่เมนูนี้ก่อนเลยแล้วกัน ปลาทับทิมทอดสมุนไพร ปลาทับทิมตัวโตๆ import จากกระชังปลาเหนือเขื่อน ทอดให้กรอบถึงเนื้อใน แล้วราดด้วยซอสสมุนไพรที่ได้จากเครื่องเทศชั้นดี
และก็ต่อกันที่เมนูผัดฉ่ารสจัดที่ทำมาจากปลาคังเนื้อแน่นตามธรรมชาติ ฉ่ากับเครื่องสมุนไพรบนไฟร้อนจัด จนเป็นผัดฉ่าปลาคังจานนี้นี่เอง
เมนูที่ สาม กับต้มยำปลาคังรสชาติเข้มข้น ปลาคังชิ้นพอดีคำในต้มยำน้ำเดือดเดือดเสิร์ฟมาในหม้อไฟ ใครเห็นจะต้องซีดปากกันอย่างแน่นอน
และเมนูที่ สี่ กับอาหารรสจัดกำลังดีที่เด็กกินได้ผู้ใหญ่ก็กินดี กุ้งแม่น้ำตัวโตที่แปรรูปกลายมาเป็นกุ้งฟูกรุบกรอบ จัดมาพร้อมกับน้ำยำมะม่วงซอย แบบนี้ล่ะ ลงตัวสุดๆ
แล้วสุดท้ายก็ต้องเมนูไก่บ้านรวนเกลือ เห็นอย่างนี้แล้วก็ลุยกันได้เลยสาวๆ เห็นแบบนี้แล้วถ้าชาวทริปเปอร์อยากมาแจมจะมาได้อย่างไรบ้าง
ง่ายนิดเดียวก็มาที่ Lake Heaven Resort and Park สวรรค์เหนือเขื่อนศรีนครินทร์อำเภอศรีสวัสดิ์ จังหวัดกาญจนบุรี
มาแล้วจะได้สนุกแบบสาวๆของเราหรือเปล่า
แน่นอนสิ และต้องขอบอกเลยนะว่า นี่แค่ส่วนหนึ่งของกิจกรรมทั้งหมดเท่านั้น ถ้าอยากสัมผัสสวรรค์บนพื้นน้ำแบบนี้ ก็ต้องคลิกมาดูข้อมูลเพิ่มเติมกันได้เลยที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เลคเฮเว่น ดอท คอม